สวัสดีครับ ลมแรงหน่อยนะฮะลมแรงเหมือนเดิมแหละ โอ้ย ก็เสียงลมหน่อยนะฮะ ก็มาเถียงนาเหมือนเดิมนะครับลมพัด ต้นไม้ <laughs> อ่ะโอเคนะครับวันนี้ก็คลิปสั้นๆนะดูแบบ เป็นพระที่ เขาเรียกอะไร เดี๋ยวกันนะ พระที่ จะว่า อยู่นอกสารระบบก็ได้ <laughs> จะอยู่ในสารระบบก็ได้นะคำว่าสารระบบคืออะไรนะฮะสารระบบก็คือข้อมูลนะครับข้อมูล แล้วก็การหมุนเวียนเปลี่ยนมือ การหมุนเวียนเปลี่ยนมือเขาจะเรียกว่า อยู่ในสารระบบนะถ้าไม่มีการหมุนเวียนเปลี่ยนมือก็ไม่ค่อยเขาเรียกว่าก็ไม่มีในสารระบบเขาเรียกอย่างนั้นนะฮะ สารระบบก็คือมีความเป็นไปเป็นมานั่นแหละแล้วก็ <laughs> มีความ เป็นไปเป็นมามีความต้องการอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่บางทีพระพศลึกๆ ก็ใช่ว่าจะ เขาเรียกนะมีความนิยมเสมอไปนะครับอย่างเหรียญนี้นะฮะเหรียญนี้ ก็พศนี่ลึกเลยพศใช้ได้นะผมว่าเนี่ยก็ไม่ลึกมากหรอกก็อยู่ในยุคเรียยุคกลางยุคกลางของพระเครื่องนะฮะก็คือพศ 2510นะครับพศ 2510นะครับพระอาจารย์อรุณนะครับปุณณ โสภโน อ่านถูกไหมเนี่ย โสภโนนะครับ สร้างพศ 2510นะครับโดยนะครับเหรียญจะเป็นเหรียญ พระพุทธนะครับเขาเรียกสมเด็จ กันทะชินานาถ นะฮะสมเด็จกันทะชินานาถชินานาถนะนอหนูแล้วก็สระอา เนี่ยชินานาถ นะครับวัดนครป่าหมากนะวัดนครป่าหมากกรุงเทพมหานครนะครับก็สร้างโดยพระอาจารย์ อรุณนี่แหละพระอาจารย์อรุณท่านก็สร้างเหรียญที่เป็นรูปเหมือนท่านเองด้วยนะครับสร้างเหรียญที่เป็นรูปพระพุทธต่างๆไม่ว่าจะเป็นรูปพระพุทธแบบเนี้ยแบบเหรียญพระกันชินนาถเนี่ย นะฮะแล้วก็เหรียญ พระพุทธชินราชด้วยมีสร้างเป็นเหรียญพระพุทธนี่ก็เยอะนะครับถ้าไปดูในสารระบบแต่ว่าการเรียกนะการซื้อขาย ก็ ไม่ค่อยคือไม่ค่อยมีใครกล่าวถึงนะฮะอาจจะเช่าหาเฉพาะผู้ที่สะสมของเก่าบ้าง หรือลูกศิษย์ลูกหา เขาเรียกนะลูกศิษย์ลูกหาในคือกลุ่มของลูกศิษย์ลูกหาบ้างอะไรอย่างนี้นะฮะก็ไม่ได้ว่ามีใครกล่าวถึงกันมากนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับสร้างปี 2510 นะครับดังนั้นเนี่ยนะฮะการสร้างสมัยก่อนเนี่ยการสร้างวัตถุมงคลสมัยก่อนเนี่ยนะฮะก็จะมีความ ละเมียดละไมนะครับมีความตั้งใจที่จะทำสร้างแจกลูกศิษย์ลูกหาเพื่อเป็นมงคลที่ระลึก นะฮะในวาระต่างๆนะครับก็คือว่า ก็ให้ลูกศิษย์ลูกหาอาราธนาติดตัวนะครับเพื่อระลึกถึงคุณงามความดีนะฮะละอายต่อการทำบาปอะไรประมาณนั้น นะฮะให้อยู่ครองตนอยู่ในศีลในธรรมนะครับในศีลก็ศีลห้าอย่างน้อยๆก็ต้องครองศีลสัก3ข้อ ให้มีความเป็นคนอยู่บ้างเขาบอกนะ ให้มีคนความเป็นคนน้ำแน่นะฮะก็อย่างน้อยก็ต้องมีศีลบ้างเป็นมนุษย์นะครับเป็นมนุษย์ก็ต้องมีศีล นะศีลห้านี่แหละนะฮะก็ถือบ้างไม่ถือบ้าง วันหนึ่งก็3ข้อวันหนึ่งก็4ข้อวันหนึ่งก็2ข้อนะฮะมันก็ไม่ได้ครบทุกข้อหรอกเพราะว่าการใช้ชีวิตแบบเป็นมนุษย์ ทำมาหากินธรรมดาอย่างเงี้ยมันก็ มีบ้างที่จะแบบบกพร่องในเรื่องศีล นะครับ อย่างอะไรนะ ห้ามพูดปดใช่ไหม <laughs> บางทีก็พูดอะไรความจริงไปอย่างเงี้ยมันก็มีผลต่อตัวเองไงเราก็ต้องโกหกใช่ไหม นั่นแหละมันก็ต้องมีด่างพร้อยบ้าง นะครับห้าม ทำลายชีวิตอะไรอย่างงี้ไหม ศีลข้อแรกใช่ไหมฮะปาณาติปาตาเนี่ยนะฮะยุงบินมากัดอย่างเงี้ยก็เผลอไปตบอย่างเงี้ยมันก็มีการบกพร่องได้นะครับผมก็เป็นเรื่องปกตินะครับแต่ว่าพระเครื่องที่สร้างเนี่ยก็คือว่าให้ระลึกไว้ตลอดเตือนใจไว้ตลอดนะครับแล้วก็การสร้างเนี่ยก็ต้องเขาเรียกอะไรนะ ต้องผ่านพิธีกรรมนะครับแบบโบราณนะครับผ่านการเขาเรียกนะ ปลุกเสกมาอย่างแน่นอนนะครับพระอาจารย์อรุณนะครับผม ท่านก็เป็นพระเขาเรียกนะเป็นพระที่ ปฏิบัติดีมีลูกศิษย์ลูกหา เขาเรียกศรัทธาอยู่เหมือนกัน นะครับไม่งั้นไม่ได้สร้างวัตถุมงคลไว้เยอะนะครับแต่ว่า คนเขายังไม่ได้เรียกยังไม่ได้มีการกล่าวถึงแล้วก็ไม่ได้มีการลงประวัติ ยังไม่มีการลงประวัติท่านโอ้ลมแรงมากเลย ยังไม่มีการโอ้โหยิ่งพูดยิ่งลมแรงเห็นไหมเนี่ย ถ้าพูดกล่าวถึงเนี่ยเห็นไหมฮะพลังงานมาเต็มเลยลมนี่พัดแบบโอ้โห แรงเลยนะฮะ ถึงไหนแล้วอ่ะ <laughs> นะฮะท่านก็ ก็เรียก โอ้ยลมอีกแล้ว พัดแบบ เนาะกลางคืนนี่ไม่พัดนะ พัดตอนกลางวัน <laughs> นะฮะผมก็ออกมาที่ทุ่งนาเพราะว่าอยู่บ้านเสียงรบกวนก็เยอะกว่านี้นั่นไก่ก็ขันอยู่ตลอดเวลาไก่เนี่ยมันขันแข่งกับเรานะเวลาเราพูดเนี่ยไก่มันก็ขันไปนะฮะ นะครับอันนี้ก็เป็นปี 2510 นะครับจุดประสงค์ในการเก็บนะฮะก็คือ1ก็คือเก็บเป็นของเก่านั่นแหละนะครับเก็บเป็นของเก่าเพราะว่า โดยข้อมูลประวัติของท่านเนี่ยก็ไม่มีการลงข้อมูลแบบละเอียดเลยนะว่าท่านเป็นพระที่ศึกษาพุทธคมมาจากไหนนะครับรู้แต่ว่าท่านก็สร้างวัตถุมงคลไว้เยอะไม่ใช่เฉพาะรุ่นนี้นะสร้างเป็นเหรียญรูปเหมือนท่านก็หลายรุ่นนะฮะสร้างเป็นเหรียญพระพุทธก็หลายรุ่น นะครับ ท่านก็คงต้องเขาเรียกนะมีดีนะฮะมีดีมี พุทธคมนะครับอยู่เหมือนกันถึงจะได้สร้างวัตถุมงคลออกมาเพื่อให้ลูกศิษย์ลูกหาได้เป็น ได้รับ เป็นที่มงคลที่ระลึกนะครับผม นะครับ ก็ แล้วก็เก็บไว้นะฮะดูงานแบบว่าของเก่าที่เขาทำนะฮะว่าเหรียญรุ่นปศลึกๆเนี่ยนะฮะการรายละเอียดของผิวนะฮะเอาไว้ศึกษาดูเนื้อนะฮะ นี่ ลงกล้องเข้ามาปุ๊บอย่างนี้เห็นไหมฮะ เห็นไหมรายละเอียดในการแกะบล็อกเนี่ยนะฮะมีความปราณีตมากเลยมีความปราณีตอยู่นะฮะนี่เหรียญพระพุทธนะฮะนี่ แต่ว่าสภาพสึกหน่อย นะฮะสภาพสึกหน่อยเพราะว่า เขาเรียกอะไรเป็นเหรียญที่อยู่ในกองเหรียญที่อยู่ในกองนะฮะกองละ10 บาท เนี่ยอยู่ในกอง10 บาทก็20 บาทมั้งนี่กอง20 บาทมันก็จะประมาณนี้แหละพระก็ไม่สวยหรอก แล้วก็เป็นพระที่ไม่นิยมนะครับบางทีพระดีๆ พระดีๆ แต่ว่านิยมก็เยอะนะฮะเนี่ยพศเนี่ยไม่ใช่ว่าพศลึกแล้วคนจะนิยมนะฮะนี่พศลึกไม่นิยมก็มีไม่มีราคาก็มีเพราะว่ายังไม่มีใครทำประวัติแล้วก็กล่าวถึงกันแต่ถ้ามีคนทำประวัติแล้วกล่าวถึงกันก็ไม่แน่อาจจะขยับเพราะราคา ถ้าแบบสวยๆก็อยู่ที่หลัก10หลักร้อยอยู่เลยเต็มที่ก็ไม่เกิน200อ่ะ นะฮะเต็มที่ไม่เกิน200อย่างนี้ก็นี่แหละผมซื้อมาหลัก10นะฮะเห็นไหมฮะเส้นสายฝนเขาเรียกเส้นสายฝนไหมเนี่ย หนาตึก วิ่ง นะเหรียญเนี่ยฮะเป็นเส้นสายฝน วิ่งนะฮะยันเห็นไหมการวางยัน อันนี้ยันพุทธใช่ไหม ยันพุทธเนาะตัวทอพุทธเท่านี่ คล้ายๆตัวทอพุทธเท่าเขาเรียกว่ายันพุทธไหมถ้าจำไม่ผิดนี่ ยันอะ อะไรเนี่ยอ่านไม่ออกหรอก <laughs> สร้างพ.ศ. 2510นะฮะนี่เป็นเหรียญปี 2510นะครับปึ๊บขอบตัดก็จะประมาณนี้ นี่ อ่ะนะครับพิมพ์พระพุทธนะครับพระพุทธรูปนี่แหละนะครับพระพุทธรูปก็มีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับ ทุกรูปที่เป็นพระพุทธรูปนั่นแหละก็มีความศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้ว นะครับใครที่เขาเรียกอะไรนะ จะแขวนก็ได้นะครับจะแขวนก็ได้นะครับก็ คือคนเขาไม่ทราบหรือยังไม่ได้แขวนกันเยอะก็เลยไม่ได้มีประสบการณ์อะไรอย่างนี้หรือเปล่าไม่ทราบนะครับผมแต่ว่าก็เป็นเหรียญที่ถ้าเกิดว่า นึกไม่ออกอยากได้แบบเหรียญพศ ลึกๆแขวนก็แขวนได้นะครับผมมีพุทธคุณคุ้มตัว อยู่แล้วนะครับผมในเรื่องของ เมตตาแคล้วคลาดนะครับออกไปทางคุ้มครองนั่นแหละเมตตาแคล้วคลาดร่มเย็นเป็นสุขนะครับนครป่าหมากวัดนครป่าหมากนะครับสมเด็จ กัณหชินนาถเนี่ยก็เป็น พระประธานในโบสถ์นั่นแหละนะครับผม อ่ะนะครับ อันนี้ก็ ประวัติของพระอาจารย์อรุณยังไม่ได้ลงเยอะยังเขาไม่ได้ลงนะครับยังไม่มีใครทำนะครับหรือยังไงไม่ทราบนะครับส่วนวัดก็ เป็นวัดที่อยู่กรุงเทพนั่นแหละนะครับ เขาก็ลงพื้นที่ลงในข้อมูลไว้อยู่ก็ไปกราบไปไหว้ก็ไปอะไรได้นะครับผม แต่เหรียญเนี่ยที่ท่านสร้างเนี่ยก็มีแต่แบบพศ1กว่านะ1714นะฮะ1ปี2517ก็มีปี2514ก็มีอันนี้เป็นปี2510นี่อันนี้เป็นของเก่า ก็ถือว่าเก็บไว้เป็นของเก่าอายุพอได้พอสมควรเนาะ นะครับถ้าเก็บ ลึกลับเกินไปก็ไม่รู้ที่อย่างนี้ <laughs> สมเด็จดูเก่าหลังยันมะอะอุ อ่านถูกป่ะมะอะอุ นี่ อันนี้ก็ไม่รู้ที่อันนี้ก็เก็บมานะฮะเพราะว่าดูเก่าๆดีน่าจะมีนัยยะสำคัญในการสร้าง นะครับอันนี้ก็ใช้ทิศเดานะฮะที่แรกก็นึกว่าเป็นของหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันนะฮะ <laughs> โอ้ยที่ไหนได้แต่ว่าเห็นไหมฮะ ทำพิมพ์ได้สวยอยู่ อ่ะนะครับผม ก็โอเค รายการไร้สาระก็ไม่มีสาระเหมือนเดิมบางที ข้อมูลนะฮะเขาก็ไม่ได้มีให้เราศึกษาได้เยอะแล้วก็เราก็ไม่ใช่คนในพื้นที่นะฮะแต่ว่าการเก็บสะสมพระเครื่องนะครับเราก็เอาตามที่เราสบายใจนะครับอันเนี้ยไม่ได้เช่ามาแพงนะครับมันอยู่ในกองนั่นแหละกองละ20 บาท5 องค์100 6 องค์100นั่นแหละแต่ว่าพศเนี่ยลึกนะครับพศลึกเป็นเหรียญที่เขาเรียกเก็บสะสมก็แล้วกันนะครับผมไม่ได้แขวนหรอกเพราะว่า <laughs> มีเยอะแล้วก็ไปแขวนอย่างอื่นแทนนะอย่างนี้ก็เก็บมาเพื่อนี่แหละมาไว้ชม มาไว้ชมมาไว้ดูเป็นงานศิลปะ งานเก่าเป็นของสะสมนั่นแหละเอามาเล่าสู่กันฟังนะครับผม ส่วน ประวัติก็ไม่แน่นะ ไม่แน่เผื่อมีคนทำประวัติขึ้นมาเผื่อเขาบูมขึ้นมาหาเป็นของเก่าขึ้นมาก็ไม่แน่นะราคาก็อาจจะขยับนะครับเก็บก็เก็บพระดีปีลึกแบบนี้แหละ เขาเรียกว่าพระดีปีลึก นะฮะพระดีปีลึกเนี่ยเห็นไหมเพราะบางทีก็อาจเขาอาจคือคนก็อาจจะนิยมเป็นของเก่าก็ได้ในอนาคตอะไรประมาณนั้นหรืออาจมีคนทำประวัติในการ พระอาจารย์รุนสร้างหรือ อาจจะนิมนต์เกจินั้นเกจินี้มาร่วมปลุกเสกอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องรอเขาเรียกนะคนในพื้นที่เขาทำข้อมูลลงเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งแต่ผมก็ไม่ใช่คนในพื้นที่ นะฮะก็ไม่มีข้อมูลอะไรมากมายก็เอาพูดไปตามข้อมูลเขานะครับที่เขาลงไว้ณปัจจุบัน นะครับอ้าวโอเคนะครับส่วนราคานี่ก็ถือว่ายังไม่มีราคาแล้วก็ยังไม่มีการหมุนเวียนในตลาดยังไม่มีความต้องการในตลาดแต่ว่าจะเก็บก็ไม่เป็นไรอย่างผมก็เก็บอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แต่ไม่ได้รับเช่านะ ไม่ได้รับเช่านะเพราะว่าไม่รู้จะเช่ามาทำไมนะ <laughs> นะไม่ได้รับเช่านะครับผมก็เก็บเป็นงานอดิเรกผมนี่แหละนะฮะเก็บเป็นงานอดิเรกผมนี่แหละเพราะว่า ไปนั่งกินลาบวัวเหมือนกับเขาแล้วมันไม่มีใครดู <laughs> เอาพระมาลงคนก็ดูบ้างนิดๆหน่อยๆก็ตามประสีภาษาไปคนบ้านนอกเนาะนะฮะอ้าว โอเคนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้านะครับวันนี้ก็ เดี๋ยวมันมีพระลึกลับอีกเยอะอยู่เพราะว่าเดี๋ยวผมยังเตรียมข้อมูลไม่ทัน นะฮะเพราะว่าช่วงนี้ไปเป็นจับกังกรรมกรแรงงานอยู่ <laughs> เดี๋ยวต้องมาทำคลิปแล้วก็ต้องกลับไปทำงานอย่างเงี้ยมันเตรียมข้อมูล ไม่ทันไงก็เลยต้องดูแบบง่ายๆไปก่อนเนี่ยลึกลับอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ย ยังมีลึกลับยังมี อะไรที่ต้องมาเนี่ย อันนี้อยู่ นะครับนี่ อันนี้ก็อะไรไม่รู้เดี๋ยว อย่างเงี้ย ปึ๊บ ยังมี ลึกลับ แบบนี้ยังหาข้อมูลยังไม่ได้ อันนั้นอยู่นะครับเดี๋ยวหาข้อมูลก่อนเดี๋ยวก็มาดูพระที่มันค่อนข้างที่จะ มีความน่าสนใจในเรื่องของการสร้างรูปแบบที่ไปที่มาเนาะแบบนี้มันน่าจะเร้าใจกว่าแต่เหรียญใครๆเขาก็รู้แหละนะฮะ เหรียญเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเหรียญปีลึกไม่ได้มีราคาคนก็ไม่สนใจหรอกแต่ถ้าเป็นเหรียญที่เรียกนะ ยอดนิยมเป็นพระหลักพระสากลยอดนิยมแม้แต่เอาพระเก๊มาลงคนก็ดูนะอยากดูคนก็อยากรู้ว่ามันเก๊ยังไงไงพระแท้เนี่ยเซียนใหญ่เขาก็ลงอยู่แล้วผมจะไปหาพระเก๊ที่เป็นพระหลักที่เป็น ทำมาเหมือนแหละมาทำให้ดูพระเก๊กันไปเพราะว่าเรางบน้อยไงช่วงนี้ไปเป็นจับกังกรรมกรแรงงานอยู่ <laughs> ก็ต้องดูอะไรแบบง่ายๆไปก่อนเนาะนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับผมนะครับเดี๋ยวมีงบประมาณเดี๋ยวไปเช่าอะไรดีๆมานั่งโม้ให้ฟังนะครับโอเคนะครับเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ